วิธีตัดความยาวด้วยแอป Inshots มาดูวิธีกันนะคะ ก็เริ่มจากการเข้าไปในแอป Inshots นะคะ กดเข้าไปนะคะ ก็จะเจอหน้านี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็กดที่คำว่าวิดีโอ แล้วก็กดที่คำว่าใหม่ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการจะตัดนะคะ เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกด้านล่าง ก็จะได้คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะตัดแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดที่ตัวคลิปที่อยู่ด้านล่างให้ขึ้นขอบสีขาวนะคะ เสร็จแล้วก็เลื่อนนะคะ หารูปกรรไกรแล้วก็กดเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วก็จะเจอคลิปแบบนี้นะคะ ที่ขึ้นขอบสีเขียว หลังจากนั้นเราก็เลือกตำแหน่งที่เราต้องการจะตัดออกนะคะ อาพอเลือกได้แล้วนะคะ เราก็กดเครื่องหมายถูกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะตัดนะคะ ก็ถูกตัดออกเรียบร้อยแล้วนะคะ